ค่ะในนามคณะทำงานการยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ได้ประชุมกันในวันนี้ ทางพรรคก็มีความเห็นนะคะว่า สถานการณ์ ทางด้านการเมืองที่มีผลกระทบจากการชุมนุม ซึ่งก็ ทั้งด้านสังคม ทางด้านเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็มีแนวทางที่จะช่วยกันป้องกันและแก้ไข แล้วก็เชื่อมโยงกับการทำงานของรัฐบาลรักษาการด้วยนะเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากไปกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้คุณอนุตมาได้สรุปสั้นๆก่อนนะคะว่าความห่วงใยของพรรคเท่าที่ได้ติดตามสถานการณ์ผลกระทบโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันอนุตตมาอมรวิวัฒน์นะคะในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยแล้วก็อยู่ใน ที่ประชุมของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ประชาสัมพันธ์ของพรรคนะคะก็ มีเรื่องที่จะมาสื่อสารนะคะกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชน นะคะหลายเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นห่วงของพรรคเพื่อไทยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันการชุมนุมที่ยืดเยื้อมีผลกระทบต่างๆมากมายทั้งทางเศรษฐกิจสังคมนะคะแล้วก็สิ่งอื่นๆต่างๆมากมายที่ไม่สามารถจะประเมินค่าได้คือทางพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ได้มีการ ตั้งนะคะศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุมขึ้นมาเฉพาะกิจ เพื่อมาติดตามผลกระทบ จากการชุมนุมอันนี้เนื่องจากยังไม่มี ผู้ใดนะคะมาตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้นมาเพื่อติดตามผลกระทบของการชุมนุมขึ้นมาเลยนะคะทางพรรคก็ตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้น เพื่อจะ ดูผลที่มัน ยืดเยื้อขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนะคะที่ขณะนี้หากการชุมนุมยืดเยื้อแล้วก็ยังไร้จุดยืนไม่ยึดถือหลักกฎกติกาหรือว่ากฎหมายต่างๆยังมีการบิดเบือนความจริงมากมายทางพรรคก็เห็นว่ามันจะไม่เป็นการดีแล้วก็เรามองเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้น ใหญ่ๆสองอันด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ก็ทราบดีว่าประเทศไทยนะคะมีการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักที่นำรายได้เข้าประเทศซึ่งขณะนี้การท่องเที่ยวดิฉันก็ได้รับการแจ้งนะคะมาจากภาคธุรกิจการโรงแรมโดยเฉพาะเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการลดการจ้างงานของพนักงานที่ทำงานอยู่มีการให้พนักงานหยุดทำงานโดยไม่ได้รับเงินเดือนแต่เป็นการหยุดแบบการพักร้อนขึ้นมาล่วงหน้านะคะโดยมีการลดแรงงานถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ลูกจ้างบางท่านนี่ก็อาจจะมีการขาดรายได้ ซึ่งทางโรงแรมก็ฝากมาในเรื่องนี้ โดยนักท่องเที่ยวในปีนี้คาดการณ์ว่าจะมีการเข้ามาในประเทศไทยลดลงในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่ะประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคน แล้วก็รายได้ที่เข้ามาก็คือจะต่ำกว่ารายได้ที่คาดการณ์ประมาณ แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะคะว่าหากจะมีการชุมนุมยืดเยื้อโดยไม่ยึดถือกฎหลักกติกาต่างๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก อันนี้ทางธุรกิจภาคโรงแรมก็ฝากมานะคะ ส่วนประการที่สองก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งออก หลายอุตสาหกรรมค่ะ ได้มีการออกมากล่าวว่าในปีนี้คงจะมีการส่งออกไม่เป็นไปตามเป้า เนื่องจากผู้ส่งออกแล้วก็คู่ค้าต่างชาติที่มีการลงทุนในประเทศไทย ขาดความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจประเทศไทยว่าจะส่งออกไม่ตามเป้า แล้วก็การชุมนุมที่นับวันก็จะมีการยืดเยื้อแล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ ก็เป็นห่วงว่าเป็นสิ่งที่เราจะประมาทไม่ได้ แล้วก็จะส่งผลที่จะแก้ไขไม่ได้ มันจะลงลึกค่ะถึงเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าเราจะมีเศรษฐกิจขั้นพื้นฐาน เศรษฐกิจพื้นฐานต่างๆที่มันมีความแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ แต่ว่าหากการชุมนุมยืดเยื้อไปอย่างนี้ ทางพรรคเราก็เป็นห่วงค่ะว่ามันก็คงจะไม่เป็นการดีต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งดิฉันก็เห็นว่าทางพรรคเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีว่าเราตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาโดยติดตามโดยเฉพาะแล้วก็ไม่รวมกับสถานการณ์อื่นๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติทางพรรคก็มีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทั่วไปอยู่แล้ว แต่การที่พรรคตั้งศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุมครั้งนี้ขึ้นมา ก็จะรวบรวมหรือเหมือนกับเป็นการเฝ้าระวังแล้วสถานการณ์ว่ามันรุนแรงขึ้นอย่างไร มากน้อยแค่ไหน ถึงขั้นวิกฤตหรือยัง ทางด้านเศรษฐกิจที่คุณอนุตมาแถลงไปนั้นเราประมาทไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นหัวใจของคนทั้งประเทศ แล้วก็มันจะโยงมาถึงสุขภาพจิตสุขภาพกายคือทางด้านสังคมของคนไทยด้วยนะซึ่งคุณหมอประเวศวสีเองท่านก็แนะใช่ไหมคะว่าการเจรจากันก็ควรจะมีการยุติความขัดแย้งควรจะเกิดขึ้นและควรที่จะไปช่วยเหลือดูแลประชาชนที่อยู่ในม็อบก็ตามที่อยู่ในชุมชนก็ตามที่มีภาวะความเครียดค่อนข้างจะมากเหลือเกินอันนี้ก็ท่านก็แนะมาซึ่งทางพรรคของเราก็ห่วงใยผลกระทบทางด้านสังคมด้วยนอกเหนือจากเศรษฐกิจนะคะว่า ทาง เศรษฐกิจนั้นมีการลดหรือว่าเลิกจ้างงาน ทำให้รายได้ของสมาชิกในครอบครัวที่อาจจะบางคนอาจจะเป็นรายได้หลักผู้หารายได้หลักให้กับครอบครัวไม่สามารถนำเงินนำรายได้ส่งกลับไปให้ครอบครัวได้ก็จะเกิดภาวะ ขาดแคลนรายได้หรือรายได้ลดน้อยลงไปเขาก็ต้องเขียมกินเขียมใช้ บางครอบครัวอาจจะอดมื้อกินมื้อขึ้นมาก็ได้เราเป็นห่วงก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ เป็นห่วงในกลุ่มเด็ก ซึ่งผู้สูงอายุก็ต้องการอาหารที่อิ่มท้องเพื่อที่จะไปซ่อมสร้างส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะ และเด็กก็ต้องมีอาหารที่เพียงพอเพื่อสร้างความเจริญเติบโต เราไม่อยากจะให้ผลกระทบจากการชุมนุมนั้นนะกระทบต่อเศรษฐกิจและโยงไปถึงคุณภาพชีวิตของ ครอบครัวนะคะ ทั้งเด็ก ผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงอายุ อันนี้เป็นสิ่งที่เราห่วงมากๆ แล้ว อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่ารายได้ไม่พอ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวก็จะเกิด เด็กก็จะเห็นซึมซับเอาความรุนแรงในครอบครัวก็จะกลายเป็นคนก้าวร้าว นี่มันจะโยงโยงไปถึงปัญหาสังคมนะคะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากที่เราจะจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็รวบรวมปัญหาทั้งหลายนั้น แล้วก็ ส่งต่อให้กับฝ่ายที่รับผิดชอบทุกหน่วยงาน รวมทั้งรัฐบาลรักษาการที่จะต้องพิจารณาในประเด็นที่เราห่วงใย และที่สำคัญก็คือว่า เท่าที่เราติดต่อการถ่ายทอดเวลามีการปราศัยการชุมนุมหรือกิจกรรมอะไรของผู้ชุมนุมนะคะ ก็จะใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือ เยาวชน นักเรียนนักศึกษามาเป็นเครื่องมือด้วย ซึ่งดิฉันห่วงใย ห่วงใยเรื่องทัศนคติอุดมคติ อุดมการณ์ทางด้านประชาธิปไตย จะถูกบิดเบือน ทำให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่นั้นเห็นผิดเป็นชอบ นี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะ เป็น เป็นเรื่องเอกลักษณ์ของชาติ เป็นเรื่องวัฒนธรรม เป็นเกียรติภูมิของชาติไทยของเราอ่ะ เราไม่ควรที่จะให้ฝ่ายการเมืองเนี่ย ซึ่ง กำลังไม่เคารพกติกา ไม่อยู่ในระบอบ คุณใช้วิธีการแบบนอกระบอบ นอกระบบเนี่ย แล้วก็ยัดเยียดสิ่งที่คุณทำ ซึ่งมันไม่ถูกต้องในครรลองประชาธิปไตย ฝังให้กับอุดมการณ์ของเด็ก ซึ่งเป็นอันตรายมาก ต่อบ้านเมืองนะคะ ดิฉันก็ถือว่าเรื่องเหล่านี้เราน่าที่จะรวบรวมไว้ แล้วก็สรุปและนำเสนอหน่วยงานเพื่อจะได้ป้องกันและแก้ไขโดยเร็วนะคะ ค่ะ สำหรับ ศูนย์นี้ก็จะมีทั้งรับ ฟัง เรื่องราวความเดือดร้อนที่ประชาชนทั่วประเทศทุกภาคส่วนทุกสาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็สรุปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะทั้งรัฐวิสาหกิจส่วนราชการและก็ภาคเอกชนที่เขามีหน้าที่โดยตรง แล้วก็สรุปนำเสนอรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลรักษาการโดยเร็วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางพรรคให้ความสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเราถือว่าเป็นพรรคแกนนำก็ว่าได้จากการเลือกตั้งที่ไม่เป็นทางการนะ เราก็มั่นใจนะคะว่าเราสามารถที่จะ รวบรวมปัญหาผลกระทบจากการชุมนุม ซึ่งนับวันจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดที่จะลงรายละเอียดปลีกย่อยว่ามันกระทบอะไรตรงไหนอย่างไร แต่ว่าศูนย์ของเรานั้นจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้นะคะ เพื่อประชาชนจะได้รับรู้ว่าอู้สถานการณ์อันนี้เนี่ยมันมันรุนแรงนะ มาสำรวจว่าตัวเราเองครอบครัวของเรานั้นได้รับผลกระทบเหมือนที่ศูนย์ของเราได้แจ้งข่าวเผยแพร่ออกไปหรือเปล่านะคะ นี่จะได้ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็ร่วมมือกันป้องกันและแก้ไขผลกระทบทางด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจนะ แล้วก็ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจรวมทั้งผลกระทบทางด้านการเมืองด้วยนะคะ ก็เลยขอแถลงให้เพื่อนสื่อมวลชนได้รับทราบ แล้วเราก็จะมีห้องทำงานนะคะ แล้วก็จะมีฮอตไลน์ด้วยค่ะ เพื่อให้อำนวยความสะดวกให้นะคะ ก็รออีกสักไม่กี่วันก็คงจะมีเบอร์ฮอตไลน์ แล้วก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ศูนย์ใคร